สวัสดีครับพี่น้องยังมาพออีหล่าพอดีครับ สวัสดีครับเอก
พวกหลายคนละจบการศึกษามีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแต่คนของอายละคนสีโดนจบหลักสูตรนี้บ่มีไผสนรักดูแลจนความหักใหม่สิมา ศึกษาไว้ ศึกษาไว้พร้อมแก้ไขย้ำให้มาอย่ารักษาบ่ได้พวกหัวใจคือ อิ่มซิมคือจังหอยคุยกันอันตรายคนว่าตะโอหันมานี่ ผู้ที่ประสบการณ์ เชี่ยวชาญคืออาย มาเด้อ
แต่ก็มาเบิ่ง มันซ้อมนะครับ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บ้องประโอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายให้ทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าจนป่วยในใจ โลกนี้ ลมหายใจเที่ยวยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะ
อีหลามาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานซ้อมนะครับ
พี่ชายขอมายืนเคลียร์ก่อน ไม่อยากปล่อยผ่าน เพราะว่าจะไม่ยืนเอามายืนซิ
ลาบอกแล้ว
มีไหนซี่ไหนอยู่ฝั่งไหน
ฉีดยากันไปฉีดยาแล้ว
วันที่หนึ่งจะพาวันที่หนึ่งเพิ่มให้ได้อีกเลยครับเด้อจัดให้ระบบเต็มเลย
มานะ มองขึ้นไปที่
ไปยังไปพูดอ่ะ
บนธงเธอเนี่ยสีไหนอยู่ฝั่งไหน
ปวดเลยสิ
ทุกคนลองเอามันมาวาง
พ่อท้องน่าจะมาสารคาม
เชือกมาสีเหลืองที่ ไฟฟ้า
ยังเบียดตึ๊บๆเลย
ไม่มันเป็นปัญหาอยู่จะตัด มีบอลอยากได้ยาว
กำลังต่อว่าพ่อพ่อตาแดงพ่อยังไม่ได้นอน ให้พ่อไป
เข้าใจค่ะว่ามัน
แทนมิกนะครับบอสโจ
ถ้าไม่อยากมีลมไป
อยู่แทนมิกนะพี่น้อง
อยู่โลกนี้มันมีลมไงที่รัก ถ้าเป็นต้นมันเป็นฉลาดต้นไม้ต้นไม้ที่
ย้ายไรเดี๋ยว
มาฟ้อนเราเลย
ตอนแรกอยู่ด้วยกันแล้วพี่ให้พี่บอลมาทำไปแล้วเอาไปถิ่มชอบเลย
ขอมา
ไม่ได้เดี๋ยวหาย
โอ้รับมาลัยอีกแล้วครับ เฮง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 ครับ
ทำอะไรน้ำใจแล้วครับพี่น้อง
บอโจเหงาเลยครับบอโจเหงาเลยครับบอโจเหงาไปแล้ว
นี่อวยพ่อแล้ว
บังคับผม
พอหายไข้ก็สบายดีแล้ว ป๋าถอดหมวกหน่อยป๋าถอดหมวกหน่อย ถอดหมวกหน่อยครับ เห็นหน้าเต็มๆครับ
สีม่วงอีกทีนึงไปไหนครับ
บอโจบอโจบอโจ
<laughs>
แมนแมนแมน
มันไม่มีตั้งแต่แรกหรืออย่างไร
ลูก
อ่ะโอเค เดี๋ยวฉันจัดการเอง อ่ะตอนนี้ขอพักไปก่อนนะ
ว่าได้ยินอย่างได้ตอนนี้เราปิดหูอยู่ อันนี้ต้องนั่งเก้าอี้เล็ก เอาเก้าอี้อันนี้ต้องนั่งเก้าอี้เล็กเอา
อ่ะโอเคไหมคะ
เอา
ตอนนี้เด็กเนี่ยถือธง
เอาลงมาจาก
ไม่ได้
เอาอะไรของใครอันนี้เหรอ
ที่หนูจะต้อง
เอามาเถอะอันนี้เก้าอี้น้อย
มันประกอบกับเพลงอะไร ฟังเพลงนั้นด้วยนะคะ
ยิ้มอย่างเดียว
ไปกับเพลงนั้นด้วยเข้าใจไหม
ว่าได้ยิน
ปล่อยปละละเลยอะไรหรือเปล่าทำไมอยากจะเดินท่อนไหนก็เดิน
โอ้ยเขาเห็นเงินโอ้ยเห็นเงิน
ตัง
เสียงเลยเสียงเลย
โอ้อยากให้มาหาอยู่อยากให้มาหาอยู่
งั้นพี่ขอจริงจังได้ลองเต็มให้หน่อยถ้ามัน
นั่งตักเลยนั่งตักเลย
งงว่าทำไมเขาลุมหนู
ขอ
ทำไมทุกคนลุมถ่ายหนู
โอ้
ติดของ
ขอบคุณค่าก่อน
จ้าก่อนอันนี้จ้าสวยนะลูก
ไม่ได้ยิน
ดูนะคะวันศุกร์เขาให้ลูกตาด้วย
กำลังงงอยู่
มองว่าอะไรนะ มองว่าเขาทำอะไรกันเนี่ย
ตาจิตเอา
ที่รักมาไปค่ะ ที่มีแถว
เดือดตึมๆเลย สัตว์เลย สุดยอดเลยครับ เสียงเบียดเสียงข้าง ชัดแจ่มเลยครับ
คนที่สองขยับเยอะไป
สวัสดีครับ
ระยะประมาณ150
สวัสดีพี่น้อง
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่
1,600ทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
เราไม่ได้ว่าเลยนั่งเลย
พนักงานส่งสะดุ้งสีชมพูให้หน่อย
โอ้ยนี่เขาอวดอะไรเขาอวดอะไรเขาอวดอะไรนี่ เขาน้องอวดอะไร เขาแบบเขามีกระเป๋า
เขาจะเอาออกจาก
เขาจะเอาออกจากเขา
วันนี้หายดีแล้วครับวันนี้ไข้หายดีแล้ว
ครบยางจัดเซ็ตเลย
ปล่อยพลังเต็มที่นะครับ น้อยปล่อยพลังเต็มที่นะครับ
ถ้ามันไม่มีสมองมันพี่ตัวเองออกไม่ได้นะคะแต่เราเป็นคนมี
อีหลาบ่ได้สิไงก็เลยเสียลูก ไม่ได้เพราะกลุ่มปิดเลยนะคะ
อาจารย์บอกอะไรนะครับอาจารย์บอกทำให้อ่ะ
โตเมื่อไหร่
จะโต
เมื่อไหร่โต
โอ้ยอย่างนี้เลยดีแล้ว
นี่แม่
เออให้มันยังสิเลยดีแล้ว
มันบ่พอดีเสีย
เออโอนบ่
ตามผู้ใดกับผู้ใดน่ะ
นี่ตายแล้ว
วันนี้เพิ่นถามว่ามันร้องเพลงบ่มื้อนี้
หาเงิน
อยู่จนแจ้งครับ เวลาหอดแจ้ง
ไหนวางมาโชว์ โอ้
โอ้ย
เยอะเลย ขอหน่อย
ใกล้คันเหรอ
ไม่ให้เว้ย เก็บ
เวทีกัน
เก็บโอ้ย
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ